บทที่ 47 สิงหปุระ ตำนานการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ผิดแผกแตกต่างจากทั่วๆไปอย่างสิ้นเชิง คือแนวคิดการสร้างพระพุทธรูปของเธอ เวลานั้นสร้างเพื่อลบล้างความเชื่อ มากกว่าการสร้างเพื่อความเชื่อ ท่านโพเชอธิบาย พร้อมเพิ่มจุดให้ผมสงสัย สร้างพระพุทธรูปเพื่อลบล้างความเชื่องั้นหรือครับ มันเป็นอย่างไรหนอ ท่านเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ ผมถาม ฉันขอเล่าตั้งแต่ต้น เพื่อให้เธอเห็นภาพเลยก็แล้วกัน หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ราว200 ปี ศาสนาพุทธก็เริ่มส่อเค้าลาง ความผิดเพี้ยนไปบ้าง เพราะก่อนหน้านั้น พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้สาวกสร้างรูปเคารพ หรือรูปเหมือนของพระองค์ เพื่อใช้สักการะบูชา เพราะพระองค์เล็งเห็นแล้วว่า มันจะทำให้เกิดการยึดถือในตัวบุคคลมากกว่าคำสอน และผลเสียที่ตามมาอีกอย่าง คือเขาจะหันไปพึ่งพาพระพุทธเจ้า โดยใช้พระพุทธรูปเป็นเครื่องมือ หรือพึ่งพาสิ่งภายนอก ดังเช่นที่เคยเห็นมาแล้วในอดีต ที่ส่วนใหญ่นับถือเทพเจ้า และให้ความสำคัญกับพิธีกรรม การวิงวอนร้องขอสิ่งต่างๆจากภายนอก แทนที่จะพยายามพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใน ซึ่งพระพุทธเจ้าจึงอนุญาตให้สร้างเพียงแค่เจดีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน เช่นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเกศาของพระองค์ หรือสถานที่ที่พระองค์เคยไป และเคยมีเรื่องราวสำคัญโดยมักจะปรากฏเป็นการสร้างรอยพระพุทธบาท เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพระพุทธเจ้าเคยไปที่แห่งนั้น หรือสถานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ เช่นสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน แต่ในช่วง 200 ปี หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว มีเหล่าดวงจิตที่อดีตชาติเคยมีความเชื่อแบบพราหมณ์ มาบวชเป็นพระกันมากมาย เขาจึงได้ผสมผสานแนวคิดเรื่องการร้องขอจากภายนอก การบนบานศาลกล่าว และเปลี่ยนจากการพึ่งพาเทพเจ้า พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ มาเป็นการพึ่งพาพระพุทธเจ้าแทน ดังนั้นวัดในยุคหลัง 200 ปีนี้ จึงนิยมปั้นหรือแกะสลักพระพุทธรูปขึ้นมา โดยให้เหตุผลว่าเพื่อจะได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งแนวคิดนี้ก็ตรงกับจริตเดิมของผู้คนที่ต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ต้องการที่พึ่งทางใจ หรือการพึ่งพาสิ่งภายนอกอยู่แล้ว และมันก็เป็นขนบธรรมเนียมเดิมที่เชื่อถือต่อๆกันมา นับตั้งแต่สมัยพราหมณ์เจริญรุ่งเรืองแล้วว่า หากมีคนใจบุญ คหบดีหรือกษัตริย์ที่ต้องการจะสร้างศาสนสถาน จะต้องสร้างพระพุทธรูปไว้ เพื่อสักการะบูชาคู่กันด้วย เพราะเชื่อกันว่าอานิสงส์จากการสร้างสิ่งนี้จะมากเป็นพิเศษ ท่านโพเชอธิบาย และเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอในช่วงประมาณ 1,000 ปีต่อมาด้วย ท่านโพเชเกริ่น ท่านช่วยเล่าให้ฟังเลยได้ไหมครับ ผมอยากรู้ ผมอยากรู้ ผมแสดงความกระตือรือร้น ครั้งนั้นเธอมีชื่อว่าจากสีหากุมาร เธอได้ไปเกิดเป็นลูกของกษัตริย์ที่มีชื่อว่าสิงหาพาหุ ซึ่งเป็นผู้มาปกครองเมืองอุเชนี ในช่วง 1,000 ปี นับจากช่วงเวลาที่เธอกำลังเดินผ่านในครั้งนี้ แต่เดิมสิงหาพาหุผู้เป็นพ่อของเธอ เป็นสามัญชนไม่ได้เป็นกษัตริย์ เขาเกิดจากแม่ที่เป็นลูกเศรษฐี แต่ไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับชาวสิงหนที่เป็นคนต่างถิ่น ชาวสิงหนคนนี้มีผิวดำ ผมสีดำ มีขนขึ้นที่แขนขา และทั่วทั้งตัว เป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจากดินแดนไกลโพ้น ที่เรียกว่าชาวสิงหน ในสายตาของชาวบ้านทั่วไปเวลานั้น เจ้าสิงหนคนนี้เป็นคนประหลาด ผิดแผก และเป็นที่น่ารังเกียจเพราะผิวดำ เมื่อทั้งสองอยู่กินกันไม่นาน ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน จึงตั้งชื่อว่าสิงหาพาหุ ซึ่งก็คือพ่อของเธอ ครอบครัวของฝ่ายหญิงที่เป็นเศรษฐี ก็จำต้องยอมรับ และอนุญาตให้ชาวสิงหนคนนี้เข้าไปอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แต่เนื่องจากชาวสิงหนคนนี้เป็นคนเก่งมีหัวการค้า และมีลู่ทางการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติที่เป็นชาวสิงหนด้วยกันในต่างแดน ประกอบกับมีทุนจากฝ่ายภรรยา เขาจึงสร้างความมั่นคงได้อย่างมหาศาลในเวลาอันรวดเร็ว แต่สิงหาพาหุไม่ชอบพ่อของเขาเท่าไหร่นัก เพราะรูปกายของเขาได้ถอดแบบจากพ่อมาราวกับแกะ เวลาไปไหนมาไหน เขาจะเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่เคยมีความภูมิใจในตนเอง และพ่อของเขาเลย เวลาไปเรียนในสังคมชั้นสูง ที่มีแต่ลูกกษัตริย์ลูกเศรษฐี ซึ่งส่วนมากจะมีผิวเหลืองหรือขาว ดูสะอาดสะอ้าน เขามักจะถูกเพื่อนๆล้อเลียนเสมอ เกี่ยวกับความดำของเขา ความรู้สึกนี้มันพอกพูน จนทำให้สิงหาพาหุ มีความเกลียดชังพ่อที่ทำให้เขามีสภาพแบบนี้ และลึกๆก็แอบตำหนิแม่ด้วยที่เลือกพ่อแบบนี้ แต่พ่อของสิงหพาหุนั้นรักเขามาก เขาทำทุกวิธีทาง เพื่อให้สิงหพาหุได้เป็นคนชั้นสูง ไม่ว่าจะส่งไปเรียนวิชาต่างๆ ยังสถาบันที่เจ้าชายเรียนกัน โดยเฉพาะที่ตากศิลา เขาอยู่เบื้องหลัง แผนการส่งเสริมให้สิงหพาหุมีสถานภาพเป็นกษัตริย์ ซึ่งประจวบเหมาะกับช่วงเวลานั้น เมืองอุเชนีไม่มีทายาทที่เป็นผู้ชาย มีแต่หญิงล้วนๆ และประกอบกับฐานะอันมั่งคั่งของตระกูลสิงหพาหุ ซึ่งดูจะมีทรัพย์สินมากกว่ากษัตริย์แห่งแคว้นอุเชนีเสียอีก เรื่องราวนี้จึงจบลงด้วยการอภิเษกสมรสระหว่างสิงหพาหุกับเจ้าหญิงแห่งเมืองอุเชนี และก็เป็นไปตามแผนทุกประการ เมื่อเจ้าเมืองอุเชนีสวรรคต สิงหพาหุก็ขึ้นของราชสมบัติโดยชอบธรรมแทน และมีการเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่เป็นสิงหปุระ ซึ่งต่อมากลายเป็นเมืองสิงห์บุรี เรื่องราวก็ดูราบรื่นสมบูรณ์ดีนี่ครับ ผมตั้งข้อสังเกต ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องราวน่าจะจบลงด้วยความผาสุกตลอดไปนะ เพราะหลังจากที่สิงหพาหุแต่งงานกับเจ้าหญิงแห่งอุเชนีไม่นาน นางก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายที่มีผิวพรรณผุดผ่อง ไม่เหมือนกับเขาที่มีผิวดำเหมือนพ่อ อาจจะเป็นเพราะได้พันธุกรรมจากฝ่ายแม่มากกว่า สิงหพาหุจึงพิสมัยบุตรชายของเขามาก และได้ตั้งชื่อว่าจากสีหากุมาร ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือเธอ ท่านโพเชขยายความ ว้าว เรื่องของผมเริ่มจากตรงนี้เหรอครับ ผมพูด ใช่ แต่ในก้นบึ้งหัวใจของสิงหาพาหุกลับซุกซ่อนความเกลียดชังเอาไว้เต็มอก ทุกครั้งที่เขาเห็นบุตรชายของเขาที่มีผิวพรรณสะอาดผุดผ่องดังทองคำ เขายิ่งมีความเกลียดชังตัวเอง และลามไปถึงเกลียดชังพ่อของเขามาก เป็นทวีคูณ ถึงแม้ว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสรรพ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สร้างความคับข้องใจมาทั้งชีวิต นั่นคือผิวพรรณที่ดำและขนที่ขึ้นอยู่ทั่วตัว ถ้าจะมีวิธีไหนทำให้เขาสลัดคราบของคนผิวดำนี้ได้ เขาจะไม่รีรอ เครื่องประทินผิวชนิดไหนที่ได้ชื่อว่าดี ถึงแม้จะมีราคาแพงแสนแพง เขาก็ยอมจ่าย เพื่อจะได้มันมา เขาเคยประกาศกับทุกคนว่า หากมีผู้ใดทำให้เขามีผิวขาวสะอาดได้ จะยอมมอบทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหมดให้ครึ่งหนึ่ง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จ ท่านโพเชอธิบาย ขณะเดียวกันผู้เป็นพ่อกลับภาคภูมิใจในตัวลูกที่สามารถถอดแบบชาติพันธุ์ชาวสิงหลของตนเองออกมาได้อย่างไร้ที่ติ พ่อมักบอกลูกเสมอว่าจงภาคภูมิในชาติพันธุ์ของตัวเอง จงรักในศักดิ์ศรีของตนเอง และเห็นคุณค่าในตนเอง แต่ยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนเอามีดมากรีดบาดแผลเก่าให้บาดลึกกว่าเดิม ทุกครั้งที่มีการปะทะคารมเกี่ยวกับเรื่องนี้ สิงหาพาหุยิ่งสะสมความไม่พอใจเกี่ยวกับผู้เป็นพ่อมากขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง กษัตริย์สิงหาพาหุและผู้เป็นพ่อได้ออกไปขี่ม้าเที่ยวเล่นในป่า เพื่อล่าสัตว์ ซึ่งเป็นกิจกรรมสันทนาการที่เจ้าเมืองและเหล่าทหารคนสนิทโปรดปรานที่สุด การออกล่าสัตว์ครั้งนั้น พวกเขาได้พบกวางหนุ่มตัวหนึ่ง พลัดหลงออกจากฝูง จึงพากันควบม้าคู่ใจออกไปไล่ล่า จนกระทั่งกวางโชคร้ายตัวนั้น หนีเข้าไปซ่อนอยู่ในป่าละเมาะ ทุกคนต่างแยกย้ายกัน โอบล้อม เพื่อไม่ให้มันลอดสายตา โดยลงจากหลังม้า และค่อยๆย่องไป พร้อมกับคันธนูสังหารที่มีประสิทธิภาพที่สุดในมือ เมื่อพวกเขาค่อยๆตีวงล้อม เข้าใกล้เหยื่อที่อับจนมาเรื่อยๆ ต่างคนต่างก็ส่งสัญญาณมือว่ามันหลบซ่อนอยู่ที่ไหน เนื่องจากเห็นเพียงรอยตะคุ่มอยู่ในพงไม้ พ่อของสิงหาพาโหที่ยืนอยู่ตรงกันข้ามกับเขาได้ส่งสัญญาณว่ามันซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ ซึ่งพ่อไม่สามารถเห็นตัวมันได้ แต่สิงหาพาหูจะเห็น เขาจึงชี้ตำแหน่งให้ เมื่อสิงหาพาหุเล็งไปยังที่ที่พ่อชี้ ก็ปรากฏภาพของกวางหนุ่มตัวเขืองโผล่หัวออกมาพอดี สิงหาพาหูจึงรีบโกงคันธนูขึ้นทันที แต่ขณะที่เขาเล็งไปยังเหยื่อที่ยืนเป็นเป้านิ่ง ชนิดที่เมื่อปล่อยลูกธนูออกไปแล้ว จะไม่มีทางพลาดเป้าอย่างเด็ดขาด วินาทีนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็น ภาพผู้เป็นพ่อเยื้องออกไปทางเหยื่อ เพียงฝ่ามือเดียว วินาทีนั้นเอง สิงหาพาหูเกิดความคิดผุดขึ้นมาว่า หากตนใช้โอกาสนี้ ปลิดชีพพ่อที่น่ารังเกียจของตัวเองเสีย มันคงเป็นข้ออ้างที่สมเหตุสมผลว่า ลูกธนูพลาดเป้าไปโดยไม่ตั้งใจ ตนก็จะไม่มีความผิด มันคงเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิต หากปล่อยให้มันหลุดลอยไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหาโอกาสแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงง้างสายธนูจนสุดแรง และเคลื่อนเป้าหมายไปยังผู้เป็นพ่อ ทันใดนั้นสายตาผู้เป็นพ่อก็รู้ทันทีว่าเป้าหมายในการยิงครั้งนี้ไม่ใช่กวางตัวนั้นแล้ว เพราะคันธนูได้เล็งมายังตน ถึงแม้จะรู้ตัวก็สายเกินไป เสี้ยววินาทีนั้น ลูกธนูก็พุ่งตรงมาตัดขั้วหัวใจเขา โดยที่ตาของเขายังคงจับจ้องไปที่สิงหาพาหุอย่างไม่กระพริบ เขาเสียชีวิตทันทีด้วยน้ำมือของลูกตัวเอง ความโกลาหลเกิดขึ้นทันที หลังจากที่ทุกคนเห็นเหตุการณ์ มีเสียงร้องตะโกนว่า ธนูพลาดเป้า ธนูพลาดเป้า อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง ขณะที่กวางตัวนั้นกระโจนออกจากวงล้อม ทหารคนสนิททุกคนต่างวิ่งกรูไปยังพ่อของสิงหพาหุเมื่อไปถึงก็พบว่าเขาตายด้วยลูกศรที่ปักกลางหัวใจ และอยู่ในสภาพที่ตาเบิกโพรง เสียงร้องระงมดังขึ้น พร้อมกับมีเสียงตะโกนมาอีกครั้งว่า พระชนกสิ้นพระชนแล้ว พระชนกสิ้นพระชนแล้ว